โอ้ย อีแดงของแม่ สิมาเสียอีหยังยามนี่ทางเป็นระยานมืดก็มืดโอ้ตายอยู่ผู้เดียวอ๋อเดี๋ยวแบบตั้งสติตั้งสติโอเค เดี๋ยว ไฟสายไฟสาย
โอ๊ยแสบตาฮะ มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
รถเป็นไรนะครับ
อ๋อพอดีว่ารถเสียสตาร์ทไม่ติดค่ะ
เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวรถเนี่ยผมจะให้ลูกน้องที่บ้านนะครับ มาเข็นไปซ่อมให้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คืนนี้พี่มานอนที่บ้านหนูก็ได้ค่ะ พี่ตามหนูมาเลยค่ะ นี่พี่ส้มบ้านหนูเอง
วู้บ้านใหญ่จังเลยแอพอ
ไปขึ้นบ้าน
แม่นี่พี่ส้ม พี่เขารถเสีย เขาก็เลยจะมานอนพักที่นี่สัก1 คืน 2 คืนค่ะ
ได้สิ เดี๋ยวแม่ปุดที่นอนให้นะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
พี่ส้มตื่นแล้วเหรอคะ
กี่โมงแล้วแอพอ อุ้ยหิว มีอะไรให้พี่กินไหม
แกข้าวเบอร์ไหมคะ
แอพอแล้วมันเป็นยังไงอะแกงข้าวเบอะ
แกงข้าวเบิร์นเป็นอาหารท้องถิ่นของที่นี่ค่ะ จะมีหน่อไม้เป็นส่วนประกอบหลัก และใส่ข้าว เนื้อสัตว์ ใบแมงลัก และปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ
อาโมกลับมาแล้วเหรอ มากินข้าวเร็ว
ทำอะไรกิน
หนูกับพี่ส้มช่วยกันทำ แม่ลองชิมดูสิ อร่อยมากๆเลยค่ะ
โอวิตี้
โอวิตี้นี่แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอร่อยมากค่ะ
อ๋อแปลว่าอร่อยมาก อืม โอวิตี้
พี่ส้มอยู่ก่อน
อืม
ไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาใส่ชุดนี้ เดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยว
อีหยังชุดอะไรนี่
อ๋อ เขาเรียกว่าชุดเชวา เป็นชุดของปากกากยอหนูอยากให้พี่ใส่ไปเที่ยว
อือหือ อืม แอร์พอพี่เสร็จแล้วจ้า
โอ้ยพี่ส้มสวยมากเลยค่ะ ไปเราไปเที่ยวกันเถอะ
อือหือ อ่ะโอเค เออแอร์พอพี่ลืมถามไปเลยทำไมเราต้องใส่เสื้อสีขาว เหมือนแอร์พอก็ใส่สีขาว แล้วก็ให้พี่ใส่สีขาวอีก อย่างสีส้ม สีน้ำเงิน สีชมพูอย่างเงี้ย มันใส่ไม่ได้หรอคะ หรือว่ายังไงคะถึงทำไมถึงต้องเป็นสีขาวเนี่ย
อ๋อ เชแปลว่าเสื้อ
อืม
วาแปลว่าขาว
ค่ะ
เขาเชื่อกันว่าสีขาวเป็นสีที่สะอาด
อ๋อ
และบริสุทธิ์ แล้วก็พี่ยังไม่ได้แต่งงานด้วยค่ะ
อืม ค่ะ เอ๊ะแอร์พอ ว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อที่นี่คือศาลเจ้าพ่อมุขระค่ะ
อ๋อศาลเจ้าพ่อโมกรา
ตามตำนานชาวอำเภอท่าสองยางเล่าเอาไว้ว่า เจ้าพ่อมุขระขุนพลกุ้งเอกราช เป็นนักรบคู่บัลลังก์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทำการสู้รบกับพม่าจนเสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตจึงได้รับการสถาปนาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงเกิดความเคารพและศรัทธา โดยตั้งศาลขึ้นบูชาเป็นที่นับถือของชาวบ้านในอำเภอท่าสองยางอีกด้วยค่ะ
มีใครอยู่บ้านไหมเอ้พอรถซ่อมเสร็จแล้ว
อ๋อ พี่ส้ม รถเสร็จแล้ว
ว้ายรถสั่นแล้วเหรอคะค่าซ่อมเท่าไหร่คะลุง
ค่าซ่อมไม่เป็นไรครับ เป็นน้ำใจครับช่วยเหลือกันไปครับผม
อุ้ยขอบคุณมากค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
เอ๊ะพอคุณแม่ เดี๋ยวหนูต้องรีบไปแล้วนะคะ หนูไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย